สวัสดีจ้า คลิปนี้ยาย <laughs> เข้ามาโคกมาป่า <laughs> สิหมานบ่น้อนี่ ตาทองบ๊ายบายอยู่ <laughs> ที่หมายใหม่ป่าใหม่เด้อจ้าเด้อ ตัวนี้เขาเอิ้นป่าอิหยังหรอกนี่ เสา อันนี้ลูกเจยลูกวิทย์พามา ยายก็บ่ฮู้คือกัน มื้อนี้ตะล่อนอีกล่ะ สิหมานบ่น้อ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ให้ยายหมานๆ แน่ เด้อจ้าเด้อ <laughs> เจ้า คันเห็นออกต้องเห็นแหม เออ มันออกอยู่หา มันออกห่างๆ แม่นบ่เฒ่า หาบอกย่างให้ข่อยกินนำแน่ ข่อยสะเอี้ยแหม อุ้ย คือจุ่มเห็ด เห็ดอีหยังวะ อู้ บ่แม่น อู้ บอกย่าง บอกย่างตกลงมาแม่เฒ่า เออ บอกย่างสุกตกลงมา ว่าแต่จะจุ่มเห็ด โอ้ย อุ้ย เห็ดหยังเจ้าเป็นหมู่เลยนี่เฒ่า เออ ดอกงามงามแม่เฒ่า ฮะ เห็ดเลือดเอียนบ่ นะ มันสิต้องที่มีเห็ดออกแท้ๆ แหละ เขากินบ่เห็ดเลือดเอียนนี่เจ้า มันเป็นเลือดอีหลี เห็ดเลือดเอียนเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย เอาไปให้คนเฒ่า คันยายพันธุ์อยู่ก็เอาไปให้ยายพันธุ์เด้อเนาะ เฒ่านี้เรากินเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกงามจัง เขาว่าเห็ดเลือดเอียนเด้อจ้า นี่ อู้ย เป็นหมู่เลย โอ้ย งามเด้พี่น้อง น่าสิกินอยู่ หากเป็นบางบ้านเด้อจ้าเด้อ เห็ดเลือดเอียนนี่ เอาหมู่ที่สอง พ้อแต่เห็ดเลือดเอียน โอ้ย ผัดเห็ดใหญ่บ่กิน ผัดพ้อดีสั่งเนาะพี่น้องเนาะ เอียนวะ คันไม่เห็ดกินคือบ่พ้อวะ เนาะ เออ จะไปทางไหนมานี่ ไผเฮ็ดจะได้มีด จะเฮ็ดมีดหัก ฮะ ตาย
เชือกกองว่าสิปาดหาตก
<laughs> ให้เบิ่ง มาหาเห็ดจนเห็นมีดหักเลย เออ
ดีดีดีเลยพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย ยุ่ง
จำจีดีเลย มีด ลูกเจยไปทางใดบุญ นะ ไป
ผ่านไปเขาเลยโง่มา
พ้ออีกละหมู่หนึ่งแม่เฒ่า หมู่ใหญ่ใหญ่หมู่นี่แม่ บ่ นี่มีฮอดมันสิเฒ่าแล้ว โอ้ย คันแม่นเห็ดกินนะเฒ่าเต็มกะตาติ พี่น้องเอ้ย โอ้โห มันบ่หานกิน หมู่เพิ่นหานกินอยู่ กินบ่ อันนี้บ่ได้แม่เฒ่า โอ้ย เป็นป่าอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ มีแต่เห็ดเลือดเอียนหมดเลยทั้งนี่ เป็นป่าเลยแหม โอ้ย น่าสิพ้อเห็ดกินแน่เด้อจ้าเด้อ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ คือจังใหญ่ หาเบิ่ง นี่ กำลังจะจูมก็มีดอกงามๆ จูมแม่เฒ่า เอ้า บ่เนาะเฒ่าเนาะ น้ำอันนี้แม่เฒ่า น้ำนกแม่ น้ำก้นนกแม่เฒ่า เขาว่ากินเป็นยาได้ มากินถั่วเฒ่า เฮ้ย เห็นบ่ อันนี้เนาะพี่น้อง กินแล้วเป็นยา เจ้ยกำลังย่างมากับลูกวิทย์แท้ๆ พูน ย่างได้ใกล้คัก ย่างเหลื่อมๆ มาอยู่พุ้น คันยาย คันเห็ดกินนะลูกเจ้ย หลายอีหลีแหม เห็ดเลือดเอียนแหม สี่หมู่ มีแต่หมู่ใหญ่ๆ น่ะ อู้ คันเห็ดกินนะ ได้เต็มกะตา ล้นกะตาแท้ นะ เออ เอ้า <laughs> หลายหลาย
ไอ้เจ้าว่าจะพ้อหยังเกาะ
พ้อเห็ด
เห็ดเลือดเอียน
สี่หมู่
คนที่กินได้นะเพิ่นตายไปเบิดแล้ว
นั่นว่า เออ ว่าสิเอาไปให้ยาย
ภาษา แม่น ยายเกิม ภาษายายมุย
แม่น เต็มกะตายังวะ
คนที่เพิ่นมักกินเห็ดเลือดเอียน
ไปไป กะสันเฮา เออ
กันนี่ล่ะ
ไห้ ไห้ ดอกหมาน หมานเนาะเจ้าเนาะ
เออ เห็ดนะ
เขาเอิ้นเห็ดเขาเด้อเฒ่านี่
เออ เห็ดเขาก็เห็ดเขา
เออ เห็ดเผิ้งข้าว
สิได้กินแซ่บๆ
เออ หมานหมานเด้อจ้าเด้อ อู้ ดอกงาม
กำลัง
ไม้ใหม่ กำลังหนุ่มๆ หา หา หมานหมาน โอ้ย เสียงจักจั่นฮ้อง โคกอีกแล้วเด้อจ้า มาโคกอีกที่สอง ที่สามนี่เนาะเฒ่า ที่สามแล้ว ตาทองในเห็ด เห็ดเขาดอกหนึ่ง เสียงจักจั่นฮ้อง บอกแน่ เห็ดออกไส นั่น หยุดจ่อย ตาทองพ้ออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ดอกที่สองเด้อจ้า มันออกเป็นหมู่เด้อเฒ่า หา หา หา
เห็นแต่ดอกเดียว
นะ
นี่
เปิดเบิ่ง
เปิดแล้วตัวนี้ นี่
เออ เห็ดเผิ้งเขาเลยเฒ่า พ้ออีกแล้วเด้อจ้า สองดอก แกงแซ่บๆ ไปเลยมื้อแลงนี้ นี่ อุ้ย มันก็กำลัง
กำลังตุ่มๆ
กำลังตุ่มๆ งามๆ เลยจ้าเด้อ
เดี๋ยวจะ
เนาะ คนมาหามันเป็นหมู่เด้ของนั้นน่ะ หลายปีมาแล้ว ตั้งแต่มาหากับลูกเกด โค้งนี่เลยเฒ่า แต่ตาทองบ่ทันได้มา ขึ้นไหนไปทางไหน หาไปทางไหน <laughs> เรื่อยๆ เรื่อยๆ ได้พ้อตื่มกันอีกบ่น้อนี่ พ้อไงบ่ ฮะ ฮะ พ้อ พ้อ พ้อบ่ ไห ไห อุ้ย
งามดินี่
ดอกงามเนาะ
แข็งดี แกงก็เป็นมันๆ แซ่บครับ
ตาทองได้สองดอก อุ้ย แม่นยายย่างเหยียบเลยติ
บ่เหยียบแล้ว
ดอกงามเกือบหัวแตก
เกือบหัวแตก
เออ ยายย่างมานี่เอง
งามตรงๆ เลย
เออ เอ็ดตาทอง พ้อบ่ <laughs> เฒ่า อุ้ย โค้งนี้มีดอกกระเจียวอยู่ติจ้า ไผเฒ่าไปจะได ไผ ไผ เอ้า
ไหนล่ะ จะเป็ด
จะเม็ด เอ้า ให้เบิ่ง
จะเป็ด จะเป็ด
มัน มีหยังเอาให้หมดดอกกระเจียว อู้ นี่นะ ดอกน้อยๆ นี่นะเฒ่า
จ้า
แม่นดอกกระเจียวบ่
เมืองมัน
<laughs> อุ้ย ดอกก็น้อยโพด นี่
นี่ดอกนี่มันเฒ่าแล้วพี่น้อง
มีเห็ดเอา
นี่ดอก
มีเห็ดเอาเห็ด มีกระดอกกระเจียวอะ ดอกกระเจียว โอ้ย ดอกนี่เฒ่าหมดแล้วนี่ นี่
เหลือแต่ดอกนี่แหละพี่น้อง อุ้ย ดอกกระเจียว
<laughs> ดอกกระเจียวแห้งแล้งมันก็เป็นจังซี่แหละเว้ย
งามนำ
งามเนาะ นี่เจ้าดอกนึงนี่
อ๋อ ดอกนั้นบ่เอา
บ่เอานะ โอ้ เอาไว้ให้เกิดใหม่ เอาแม่
คลอดแล้วแต่คลอดไม่หมด
ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนบ่ล่ะเฒ่า เออ ลูกเจ้ยเด้ หนาวนะ โอ้ ยายฮ้อนคนเดียว
ดอกกระเจียวยังแนมเห็น
<laughs> มาดอกกระเจียวแนมเห็น เห็ดบ่แนมบ่เห็นติ
ดอกน้อยๆ
เออ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกกระเจียวเด้อจ้า มีแต่ดอกเหี่ยวๆ คือเจ้าของพ้อเนาะ
น่ะ
ยังก็หมดเด้อจ้าเด้อ จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้ยายแน่ เอาจักตาเหลือกใส่ เอ้ย ป๊าด ดอกกระเจียว ดอกนี่งามงามแม่เฒ่า หางมันบ่หลายคือหม่องตาเพ่งหาเนาะเฒ่าเนาะ หม่องตาเพ่งหามาหลายได๋ นี่มา นี่ งามๆ ได้สามสี่ดอกแล้ว พอซุปบ่ละเฒ่า ดอกน้อยๆ นี่ <laughs> เอา ดึง เออ นั่น อุ้ย ดอกงามดีเนาะเฒ่าเนาะ สามดอก
งามๆ สี่ดอก
เอาเบิ่งเฒ่า สี่ดอกละ งามดี งามอยู่ เห็ดก็ได้สี่ดอกโคกนี่ อุ้ย เนี่ยเห็ดก็ได้สองดอก บ่ผิดบ่ถืกเด้อจ้า ขอโทษขออภัยเด้อหลายๆ เมื่อยก็ได้ก็ลิ้นพันเนาะ <laughs> เจ้ามีไข่บ่ล่ะเฒ่า หม่องเจ้าตำ ไปเบิ่งเบิ่ง
ฮังน้อยโพด
ฮังน้อยนะ
มันบ่แตกบ่หยังเลย มันบ่ยิ้มใส่กูเลยตัวนี้
<laughs> บ่ได้หยัง ได้เห็ดพอแกง ยายก็มีแฮงแล้ว คันยายได้ออกจากบ้านมา เด้อจ้าเด้อ พูน <laughs> เสียงตาทองหัวเราะ อยู่ไสเฒ่า อยู่ไส พ้อบ่ เออ หายบ่ขานเลยว่ะ แม่นหยัง <laughs> ตาทองกับลูกเจยอยู่ทางใต้พุ้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นหุงบ่ กำลังขึ้นมา <laughs> ได้จักดอก ขึ้นมาแล้ว ไป ไป ไปเฮือน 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 <laughs> ส้มดงไปซะเลยเฒ่า ลำเลย ลำเลย เขาลำมาจะได
เฮ้ย กินหมากกาไก่ <laughs> น้ำดงน้ำ
ตาไก่ดอก โอ้ย ตาไก่หน่วย อุ้ย หูกินอยู่เด้อพี่น้องนี่ ยายสิพาชมของป่าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ บักตะไคร้ พาชมป่าชมดงเลยคลิปนี้ คัน
หาแหวค่ะพี่น้อง
คลิปนี้ค่ะ ยายสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
สวัสดีครับ
สั้นๆ
เฮ้ย ไปลงมื้อนี้ดินี่
นะ